จำเวทีผิดนะครับพี่น้อง
หวยปกติออกเดือนละ 2 หน
ดูบรรยากาศเวทีคอนบุรีนะครับ
หวยเพื่อไทยมาออกเดือนละ4 หนแน่นอน ซื้อถูกได้เงินไปซื้อหวยผิดเงินไม่หาย และอีกหลายๆนโยบายที่แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจะมาเล่าให้ฟัง นาทีนี้ สถานการณ์ขณะนี้ พร้อมไหมครับที่ท่านจะได้พบกับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ขอเสียงดังๆต้อนรับศาสตราจารย์ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์จากทางด้านหลังนะพี่น้อง ดังๆเลย ดังๆอีก
K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมจติศักดิ์ ประจำวันพุธที่ 14 มกราคม 2569 อีกไม่กี่วันครับกำลังจะเดินหน้าถึงวันเลือกตั้ง 8 กุมภาที่จะถึงนี้ ท่านครับ วันนี้มี การออกพื้นที่ แยกย้ายกระจายตัวกันไปเช่นเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาสำหรับพรรคเพื่อไทย ในงานที่จะแบ่งกันไป เอานโยบายต่างๆไปเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังแต่ละพื้นที่อย่างทั่วถึงที่สุดที่จะทำได้เป็นพรรคการเมืองเดียวที่กระทำอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สมควรกระทำและเป็นเรื่องราวที่ถูกต้องที่สุดในฐานะนักการเมืองที่เสนอตน มาเป็นผู้แทนของประชาชนนะครับ ท่านครับแต่ละนโยบายที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยฟังไปฟังมาก็ดูเหมือนจะเป็นธรรมดาแต่ถ้าว่าเนื้อในตรงนั้น อย่าลืมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหวยเกษียณ ที่เป็นโครงการหวยเกษียณเขาจะมีการให้ซื้อหวยแล้วก็เก็บไว้เป็นเงินออมเงินทุน ของคนที่ซื้อเมื่อถึงเวลาครบกำหนดเขาจะให้คืนต่างๆแต่ระหว่างทางนะครับ อย่าลืมว่าเดือนหนึ่ง หวยออก4ครั้งก็คือสัปดาห์ละครั้ง ในแต่ละครั้งที่ออกจะมีรางวัลใหญ่เรียกว่ารางวัลละ1ล้านบาทถึง5คนแล้วก็รางวัลย่อยลงมาอีก เอาเฉพาะ รางวัลละ1ล้านบาทสัปดาห์ละ5รางวัลเนี่ยครับ มันเดินทางไปเรื่อยๆตามระยะเวลาของมันซึ่งปกติพวกเราก็ซื้อกันอยู่แล้ว มันจะเกิด การฟื้นฟูมันจะเกิดเศรษฐีใหม่เกิดคนที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้ มันไม่ได้การันตีก็จริงว่าจะต้องได้ทุกคน แต่ถ้าว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีเนื่องจากระบบเงินมันจะเข้าสู่กระเป๋าพ่อแม่พี่น้องประชาชนและมันจะช่วยสร้างในการฟื้นฟู ในการเติบโตของเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและนโยบายอื่นๆก็มากมายมหาศาลก่อนที่พวกเราจะไปฟัง การปราศัยของอาจารย์เชนวันนี้ เขาไปที่จังหวัดโคราช มีเวทีสีคิ้ว เวทีคอนบุรี ปักธงชัย กระหึ่มทุกเวที พ่อแม่พี่น้องไปรอคอยด้วยความหวัง ด้วยความตั้งใจและ ให้กำลังใจแก่นักสู้เหล่านี้ที่สมควรจะให้อย่างแท้จริง เขาเป็นบุคคลที่ต่อสู้และกระทำเพื่อประชาชนอย่างจริงจังที่เรามองเห็นพรรคเพื่อไทยไม่ได้เคยพูดหรอกครับว่าพูดแล้วทำทำมากกว่าพูดอะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าว่าที่เราเห็นก็คือ พรรคเพื่อไทย ทำแน่นอนถ้าไม่มีการขัดขวางและ ตราบใดที่มีโอกาสพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะกระทำและ ความที่มีการเรียกว่าความจริงใจอยู่ในตัวของเขาอยากจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติ มีอยู่มีกินเจริญรุ่งเรืองเราได้เห็นแล้วเขาทำแน่นอน 100% ไม่ต้องไปพูดมากไม่ต้องไปพูดเยอะในสิ่งเหล่านี้ ประชาชนมาถึงวันนี้พบกับความยากลำบากและได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เขาจึงไม่ยอมที่จะ ปล่อยให้พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยต้องถูกทำลาย ต้องกลายเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยต้องถูกย่อยสลายลงไปเพียงเพราะความหมั่นไส้ทำดีทำเด่นกับประชาชนเกินไปกว่าพรรคอื่นแค่นี้มันไม่เพียงพอที่จะมาทำลายพรรคเพื่อไทยได้ประชาชนเขาเห็นแบบนี้และพูดออกมาแบบนี้ท่านครับ ขณะนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรวมตัวรวมใจกันมอบคะแนนเสียงตั้งใจ มุ่งมั่นไปทุ่มเทเหมือนกับพรรคเพื่อไทยทุ่มเทให้กับพวกเรา เราจงมุ่งมั่นในการเลือกพรรคเพื่อไทย หมดเวลาที่จะไปเลือกพรรคอนุรักษ์หรือพรรคใดก็ตามที่ไม่มีผลงานไม่ทำเพื่อพวกเราโดยตรงทำแต่เพื่อกลุ่มก้อนของตนเอง เราไปเชียร์ไปสนับสนุนเขาแล้วเราได้อะไรไม่ครับสิ่งที่เราจะได้คืออยู่ตรงนี้ขออนุญาตนำเสนอข่าวด่วนก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาการปราศัยของอาจารย์เชนก็ดีท่านครับ ก่อนที่ จะพูดคุยกันวันนี้ขณะที่มีการตั้งเวทีเตรียมการปราศัยที่ อำเภอสีคิ้วโคราชนี่แหละครับ ได้เกิดเหตุ พบว่าเครน ก่อสร้างถล่มขบวนรถไฟ ถล่มทับนะครับ ขณะที่เขากำลังตั้งเวทีปราศัยอยู่นั้น ปรากฏว่าเครนก่อสร้างได้ถล่มลงมาทับขบวนรถไฟพอดิบพอดีนะครับ วันที่ 14 คือวันนี้เหตุการณ์เครนก่อสร้างถล่มบริเวณตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วโคราช จนเป็นเหตุให้เครนล้มลงมาทับขบวนรถไฟโดยสารสายกรุงเทพอุบลราชธานี ในเบื้องต้นรถไฟทั้ง3ขบวนได้รับความเสียหาย มี1ขบวนเกิดไฟลุกไหม้ โอ้โหครับ รุนแรงนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า80ราย และผู้เสียชีวิต การรถไฟได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บส่งไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง เช่นโรงพยาบาลสีคิ้วโรงพยาบาลสูงเนิน รวมไปถึงโรงพยาบาลปากช่อง และโรงพยาบาลอื่นๆตามอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น อย่างไรก็ดีนายประเสริฐจันทรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยซึ่งอยู่ในเวทีหาเสียงพื้นที่อำเภอสีคิ้วทราบข่าวจึงได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุเพื่อสังเกตการเบื้องต้น และสอบถามความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมประสานไปยังโรงพยาบาลและมูลนิธิอยู่ในพื้นที่ เร่งดำเนินการส่งผู้ประสบภัยไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงให้เร็วที่สุด นอกจากนี้ยังประสานในการจัดหาที่พักชั่วคราวให้กับผู้โดยสารที่ยังติดค้าง อยู่ในขบวนรถไฟนั้นให้มีที่พักพิงชั่วคราวเพื่อรอการติดต่อจากญาติ พร้อมทั้งประสานให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อ ให้ประชาสัมพันธ์เรื่องรายชื่อของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อให้ญาติสามารถติดต่อกับผู้โดยสารรถไฟในขบวนดังกล่าวได้สะดวกมากยิ่งขึ้น จากพรรคเพื่อไทยประเสริฐจันทรวงทองต่อมาครับ ล่าสุดพรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการทันที เหตุที่เครนก่อสร้างถล่มทับขบวนรถไฟอำเภอสีคิ้วโคราช พรรคเพื่อไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บขอร่วมไว้อาลัยและขอส่งกำลังใจให้ผู้รับบาดเจ็บ และครอบครัวของผู้ประสบเหตุทุกคนให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้โดยเร็วที่สุดจากพรรคเพื่อไทย ท่านครับ เวทีต่างๆที่ มีการไปปราศัยของเพื่อไทยวันนี้เราได้เห็นบ้างแล้ว ทีนี้ผมจะนำพาท่านไปพบกับการปราศัยของอาจารย์เชน ที่เวทีอำเภอสีคิ้ว ท่านครับวันนี้คุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตร ลูกชายของดร.ทักษิณนายกในดวงใจของพี่น้องประชาชนได้เดินทางร่วมไปด้วยเป็นการไปให้ทั้ง กำลังใจของผู้สมัคร และทีมงานพรรคเพื่อไทยพร้อมกับไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับ เราอยู่เคียงข้างซึ่งกันและกัน ในการนี้ มีการเริ่มต้นที่จะให้เราได้เห็นแล้วว่า สิ่งต่างๆความสวยงามยังมีความหวังอยู่เชิญฟังอาจารย์เชนปราศัยแบบสั้นๆเชิญครับ
ผมตกใจเสียงพี่โอปอพอสมควรเลยนะครับ สวัสดีนะครับชาวสีคิ้วทุกคนครับยศชนันมารายงานตัวครับ เมื่อกี้ไปเดินที่ตลาดที่สระบุรีมา เดินแนะนำตัวยศชนันมาแล้วครับเขาบอกเสียใจจังเลยนึกว่าจะได้เจออาจารย์เชน ไอเราก็บอกว่าคนเดียวกันครับแม่ ก็เลยวันนี้กลัวโดนถามซ้ำนะครับคนเดียวครับผมชื่อเล่นชื่อเชนนะครับวันนี้มารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องสีคิ้วและชาวโคราชทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยให้ถล่มทลายครับ พี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้เดินทางมาช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ไปดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ รถไฟนะครับที่มีเครนตกมาใส่ซึ่งเป็นรถไฟที่จะเดินทางกรุงเทพอุบลนะครับตรงนี้ในนามพรรคเพื่อไทยและทุกคนนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็ครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ เราจะพยายามที่จะช่วยเหลือในทุกวิถีทางที่พรรคเพื่อไทยทำได้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้นะครับขอทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ กลับมาของเรานะครับตอนนี้ พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เดินทางมาอยากจะสื่อสารกับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทย เราสืบมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยสิ่งสำคัญที่สุดของเราไม่ว่าวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะอยู่ตรงไหน มานั่งที่นี่หรือดูการถ่ายทอดการปราศัยอยู่ขอให้รู้เสมอว่าในวันนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนพรรคเพื่อไทยไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจเป็นของประชาชนครับ ทุกคนครับ เรามีแนวทางเรามีวิธี ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้อง ในจุดต่างๆทางท่านสส พัชระ และทุกๆคนในโคราช เราเดินครบถ้วนและมองเห็นปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้องทุกคน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นเป็นปัญหาที่หลากหลายทั้งทางด้านของการเกษตรปัญหาการท่องเที่ยวปัญหาคมนาคมขนส่งปัญหาปากท้อง สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ทำแค่เรื่องเดียวแต่วันนี้เราต้องการเสถียรภาพและเราต้องการที่จะยกเครื่องประเทศไทยไปด้วยกันโคราชเปลี่ยนแปลงได้ครับ พี่น้องครับ วันที่8 กุมภา หลายคนอาจจะมองว่า วันนี้เป็นแค่วันเลือกตั้งและเราก็ต้องออกมาเลือกตั้ง แต่ผมอยากจะสื่อสารให้พี่น้องทุกคน ได้เห็นความหวัง ได้เห็นแนวทางได้เห็นความฝันที่วันนี้พวกเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมจะมาลองเล่าให้ทุกคนฟังถึงนโยบาย ที่ทำให้ทุกคนเริ่มกลับมามีความหวังและวันนี้ผมพร้อมในวันที่8 กุมภาหากทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลายเราจะเปลี่ยนความหวังความฝันเป็นความจริงครับ พี่น้องครับ ความหวังของคนที่ล้มลงไปแล้วยังกลับมาลุกขึ้นยืนใหม่ไม่ได้ หลายคนจากช่วงโควิด 4-5 ปีที่ผ่านมา ชีวิตเราเปลี่ยนไป หลายคนเคยทำงานหลายคนอิงกับเรื่องเกษตรหลายคนอิงกับเรื่องท่องเที่ยวแต่วันนี้มันไม่กลับมาเหมือนเดิม แน่นอนครับความหวังนั้นสามารถที่จะกลับมาได้หลายคนเป็นหนี้ หลายคนไม่สามารถชำระหนี้ได้ หนี้5ด้านที่วันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมทันที หนี้เสีย หนี้สาธารณะต่างๆรายได้ของประเทศ หนี้เกษตรกร หนี้ผู้สูงอายุ หนี้คนจ่ายดีเราพร้อมช่วย1งวดเอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาไม่เอาครับพี่น้อง พี่น้องครับสิ่งนี้สำคัญยังไง บางคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประชานิยมแต่เรามองว่าวันนี้เราไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ถ้าพี่น้องมีรายได้วันละ100 บาทโดยสมมตินะครับบางคนอาจจะรวยกว่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ถ้าต้องใช้หนี้88 บาทเหลือเงินอีก12 บาท ไม่มีใครอยากจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจไม่หมุนเวียน การปลดหนี้การพักชำระหนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นและลุกขึ้นยืนใหม่ได้ครับ พี่น้องครับ นอกจากเรื่องนี้ เราไปในพื้นที่ต่างๆวันนี้เรายังเห็นคนติดเตียง เรายังเห็นพี่น้องประชาชนที่วันนี้บางคนเขาเป็นแกนหลัก แกนนำของครอบครัว ประสบอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะต้องอยู่ได้ โดยที่เราต้องดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นคนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พรรคเพื่อไทยในวันนี้เรามองเห็นว่า 3.4 ล้านคน เป็นคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนคือต่ำกว่าวันละ100 บาท ต่ำกว่าเดือนละ 3,000 บาท แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ละคนจะหาว่าเราใช้เงินมาแจกแต่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยคือพรรคที่หาเงินเข้ามาในประเทศมากที่สุดตั้งแต่ไทยรักไทยครับ พี่น้องถ้าวันนี้ผมจะแบ่งเงินส่วนเล็กๆมาให้กับคนที่เดือดร้อนให้กับเขาสามารถลุกขึ้นมายืนใหม่ หลายคน1 เดือนแพมเพิร์สต้องใช้ประมาณสัก 30 ถึง 40แต่เราได้รับแค่วันละ10ศักดิ์ศรีความเป็นคนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดก่อนแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็คือการคืนศักดิ์ศรีให้กับความเป็นคนครับ เราพร้อมที่จะเติมเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีรายได้ต่ำกว่า 3,000 บาทเข้ามาทันที เติมเงิน 3,000 เพื่อฟื้นพ่อแม่พี่น้องกลับมาสร้างรายได้เพิ่มเติมเข้ามา พี่น้องครับเรื่องนี้คืออะไร หากวันนี้เรารู้ว่าคนยากจนอยู่ที่ไหน คนมีรายได้ไม่ดีอยู่ที่ไหนเราสามารถให้หน่วยงานราชการเข้าไปดูแลได้ถูกที่ถูกจุดซึ่งตัวนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาและดำรงชีวิตกลับมาใหม่ได้ พี่น้องครับ ความหวังของเกษตรกรในที่นี้เกษตรกรเยอะไหมครับ เยอะไหมครับเยอะแต่ไม่แสดงออกนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าวันนี้ต้นทุนการเกษตรเปลี่ยนไป แน่นอนครับวันนี้ถ้าเราไปดูตามร้านอาหารต่างๆเราไปดูสินค้าที่ฟุ่มเฟือยราคาขึ้นยังไงก็ไม่มีปัญหา แต่วันนี้พออาหารที่พี่น้องรากหญ้าจะกิน ขึ้นมานิดนึงก็มีปัญหาแล้ว คนที่เป็นต้นน้ำของอาหารก็คือพี่น้องเกษตรกร วันนี้หากเราไม่สามารถที่จะขึ้นราคาทั้งอาหารต่างๆได้ไม่สามารถดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ทุกคนไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ วันนี้แน่นอนครับนโยบายใหม่ของเรา จะดีไหมถ้าการทำสินค้าเกษตรกรมีการประกันกำไรอย่างน้อย 30% ครับ พี่น้องครับนอกจากเรื่องประกันกำไร 30% หลายคนมองว่าเรื่องเกี่ยวกับชลประทาน เรื่องเกี่ยวกับน้ำ เรื่องเกี่ยวกับน้ำประปาเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง วันนี้มีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ท่านมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมให้พวกเราครับ พี่น้องครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้มีศักดิ์ศรี สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายต่างๆเรื่องการท่องเที่ยว แน่นอนครับโคราช เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแต่วันนี้ในบางคนขับรถผ่าน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรความจริงแล้วสามารถทำอาชีพเสริมได้หากวันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดี พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเปลี่ยนดินแดนทั่วไปส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกรูปแบบให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องครับวันนี้ถ้าเรามองเห็น เราเห็นฝุ่นควัน เราเห็นอากาศที่เริ่มไม่สะอาด พรรคเพื่อไทยเราเป็นพรรคที่ผลักดันความสวยงามเรื่องเกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดขึ้นมา แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือแน่นอนว่า พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบางคนมาคุยกับเราบอกว่า วันนี้จะทำยังไง ยังไงก็ต้องเผา ถ้าไม่เผาก็ไม่ทัน สิ่งที่เราจะนำเข้ามา นอกจากเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็คือองค์ความรู้ต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องสามารถทำงานเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนลดการเผาเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมฝากเอาไว้ ในสิ่งสุดท้ายที่วันนี้ อยากจะได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ เราโชคดี มีว่าที่ผู้สมัครนะครับ ท่านพัชระนะครับ คนนี้เป็นคนรุ่นใหม่อนาคตไกล ตอนที่ท่านประเสริฐอยู่ที่กระทรวงดี ท่านพัชระ เป็นแกนหลัก ที่ร่วมปราบปรามสแกมเมอร์ และคืนศักดิ์ศรีคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยประเทศไทยต้องไร้คอร์รัปชันครับ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่าข้าพรรคเพื่อไทยเข้าไปคอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ หน้าตาเหมือนว่าที่รัฐมนตรีนะครับยืนอยู่บนเวทีนะครับใครอยากให้พัชระเป็นรัฐมนตรีขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหเสียงดังกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้อีกนะ <laughs> ครับพี่น้องครับวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ วันที่8กุมภา แน่นอนครับหลายคนบอกว่า วันนี้พรรคเพื่อไทยจะทำสำเร็จไหม เรามีทุกคนที่เคยอยู่พรรคไทยรักไทยกลับมา เรามีหลายคนที่ยังอยู่พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเลือดไหลแต่วันนี้กลายเป็นไหลเข้าไม่ได้ไหลออกนะครับ และคนรุ่นใหม่มาเต็มๆครับพรรคเพื่อไทยนะครับสสปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาเต็มๆและที่สำคัญหากวันนี้เลือกพรรคเพื่อไทยได้ยศนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ พี่น้องครับสุดท้าย8 กุมภาอย่าให้เป็นแค่วันเลือกตั้ง อย่าประมาทแต่เป็นวันเริ่มต้นแห่งความหวังและผมพร้อมที่จะทำให้ความหวังของพ่อแม่พี่น้องกลายเป็นจริงครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับท่านครับเป็น สิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสและเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง มีความสุขครับพวกเราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ที่เป็นสิ่งยืนยันว่าประชาชนยังพอจะมีที่พึ่งอยู่บ้าง ยังมีหวังถึงความเจริญงอกงามโอกาสดีๆของที่พวกเราจะได้รับยังมีอยู่บ้างแบบนี้ พี่น้องครับก่อนจะปิดท้ายรายการมันมีกรณีข่าวล่าสุด คุณณัฐวุฒิได้พูดถึงกรณีที่เหตุเกิด ที่อำเภอสีคิ้ว เป็นการพูดแบบกระชับสัก 1-2 นาทีเดี๋ยวฟังก่อนสักครู่หนึ่งครับ
<laughs>
อุบัติเหตุร้ายแรงที่สีคิ้วอย่างที่พี่น้องคงทราบข่าวแล้ว มีผู้เสียชีวิต 22 ราย บาดเจ็บอีกหลายสิบ พรรคเพื่อไทยทันทีที่ทราบข่าวเลขาธิการพรรคประเสริฐจันทรรวงทองรุดไปดูที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือในฐานะคนพื้นที่ ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่เรื่องการหาเสียง ไม่เกี่ยวใดๆกับคะแนนในการเลือกตั้ง แต่เป็นเรื่องของคนไทยด้วยกัน เมื่อเกิดเหตุสูญเสียสะเทือนขวัญ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแล มันเป็นแบบนี้ครับ ปรากฏว่าเมื่อกี้ผมนั่งดูข่าวอยู่ในรถ นายกอนุทิน ให้สัมภาษณ์ท่านจะสั่งการยังไงท่านก็ว่าไปนะครับแต่คำหนึ่งท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่การเมือง ไปดูแล้วกัน ว่านครราชสีมานี่สสพรรคไหนมากที่สุด ว้า มันเกี่ยวอะไรกันคุณอนุทินเหตุนะมันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นเครนรถไฟความเร็วสูงหล่นลงมาโดนรถไฟโดยสารก็เรายืนยันอยู่แล้วว่าไม่ใช่การเมือง ใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ต้องช่วยคนไทยด้วยกันแล้วฉวยเอาโอกาสแบบนี้ มาแดกดันมาบอกว่าให้ไปดู ว่าโคราชเนี่ยสสจังหวัดไหนมากที่สุดคุณหมายความว่ายังไง พูดเพื่ออะไร ถูกหวยสีส้มเข้ามาเป็นนายก2 เดือนทำอะไรบ้างนอกจากคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งกับย้ายข้าราชการย้ายไปเกือบพันคนย้ายไม่สนใจใครย้ายไม่แคร์สายตาประชาชนแล้วยังพูดจากระแทกแดกดันในเหตุการณ์ความสูญเสียอีกเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องผมชวนคนโคราชเนี่ย เที่ยวนี้ เข้าคูหา กาพรรคเพื่อไทย2 ใบยกจังหวัดเขาย้ายข้าราชการ1,000 คนเราเลือกเพื่อไทยให้ได้ที่หนึ่งย้ายนายกสักคนมันจะเป็นไรไป เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา เลือกเพื่อไทยล้างหนี้ให้พี่น้องประชาชน เลือกเพื่อไทยค่าไฟไม่เกิน3 บาท 70 สตางค์ เลือกเพื่อไทยปราบยาเสพติดนะครับ เลือกเพื่อไทยให้มากกว่าคนละครึ่งรัฐจ่าย70เราจ่ายแค่30เอาหรือไม่เอา เลือกเพื่อไทยได้หวยเกษียณหวยปกติออกเดือนละ2 หนหวยเพื่อไทยออกเดือนละ4 หน ซื้อถูกเอาเงินไป ซื้อผิดเงินไม่หาย รัฐคืนให้ทุกบาททุกสตางค์
นี่แหละครับท่านครับ ความเป็นมาก็ดูกันแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ พรรคการเมืองที่เรียกว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเดินสายสร้างสรรค์ทางการเมือง สร้างสิ่งดีๆต่อพี่น้องประชาชนคนไทยในขณะที่ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้กระทำสิ่งเหล่านี้ต่อพี่น้องประชาชน สิ่งที่เราเห็นคือไปเตรียมการกระทำแต่เรื่องสกปรกทั้งนั้นเอาละครับอยู่ในจิตในใจพี่น้องประชาชนรับทราบรู้กันอยู่แล้ว แสงสว่างของพวกเราจะเกิดขึ้นได้ก็บัดนี้ ขอบคุณทุกการรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการโดยการอุดหนุนสินค้า สแกน QR Code หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทรนี้ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริง K NEWS ขวัญตาเสพข่าวได้ผมเกียรติศักดิ์สวัสดีครับ